พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่วันนี้มีเสรีไทย มีแดงหลากหลายกลุ่มออกมาไม่ว่าแดงสยามไม่ว่ากลุ่มไหนต่อกลุ่มไหน แม้กระทั่งพวกเราทุกคนที่รับฟังรายการอยู่เนี่ย วันนี้ต่างก็ร่วมแรงร่วมใจกันสู้เพื่อเปลี่ยนระบอบกัน ระหว่างวันที่เรามีรัฐบาลของเพื่อไทยมีนายกปู กับวันนี้ไม่มีนายกปูไม่มีรัฐบาลเพื่อไทยถ้าถามผมในทางการเมืองเนี่ยอันไหนดีกว่าวันนี้ดีกว่าครับ เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีองค์การนำในการปฏิวัติ มันไม่มีนักการเมืองที่กล้าต่อสู้กับไอ้บอดกับไอ้เล วันนี้พวกนี้สู้กับไอ้บอดไอ้เลทั้งนั้นนะแล้วก็ไม่กลัวด้วยนะไม่กลัวคดีหมิ่นไม่กลัวอะไรทั้งนั้น สิ่งที่เราได้มาวันนี้นั้น มันได้ไปตามกฎเกณฑ์ทางประวัติศาสตร์มันได้ไปตามกฎเกณฑ์ทางสังคม นี่แหละครับยิ่งสู้นานเท่าไหร่ฝ่ายประชาธิปไตยก็ยิ่งเข้มแข็ง เพียงแต่ว่าวันนี้มันยังไม่เข้มแข็งถึงขนาดที่ว่าไปโค่นล้มระบบอุบาทได้ไปโค่นล้มไอ้เหลไอ้บอดได้ แต่วันนี้มันมีแต่เพิ่มขึ้นเข้มแข็งขึ้น แต่อีกฝ่ายหนึ่ง วันนี้ที่เรามองว่าโอ้โหอำนาจมันใหญ่คับฟ้าเหลือเกิน ท่านผู้ฟังครับเขาเขียนให้อำนาจมันคับฟ้า เขาเขียนกฎหมายให้เขามีอำนาจคับฟ้า อำนาจ จะอยู่ได้นานหรือไม่ได้นาน บุคคลใดนักปกครองคนใดก็ตาม จะมีอำนาจ นะใหญ่ล้นฟ้าขนาดไหน ถ้าประชาชนไม่ยอมรับ อำนาจนั้น ก็ใช้อะไรไม่ได้ และการที่เอาอำนาจไปไว้คนเดียววันนี้ ท่านรู้ไหมครับ คนที่ได้อำนาจสูงสุดวันนี้คือไอ้เลเนี่ย บางคนก็บอกว่าไอ้บอด เอาละผมบอกว่าไอ้เลวันนี้ได้อำนาจสูงสุดนี้ ถามผมว่าอำนาจอย่างนี้มันอยู่ได้นานไหม ผมขอตอบกันตรงๆนะ ไม่ได้มานั่งเอาใจใครด้วยไม่ได้มานั่งให้กำลังใจใครด้วยว่า อำนาจไอ้เลวันนี้กับอำนาจไอ้บอดวันนี้ มันอยู่ได้ไม่นานนะ และมันยิ่งอายุสั้น ยิ่งมันเอาอำนาจไปกองไว้กับตัวมันมากเท่าไหร่เนี่ยนะมันยิ่งอายุสั้นนะ ดังนั้นวันนี้บอกว่ากูขอบใจมึงนะที่มึงทำอย่างนี้กูขอบใจมึง มึงเอาไปกอดไปเถอะอำนาจอย่างนี้แล้วมึงใช้อำนาจได้เต็มที่ และเดี๋ยวผมจะไปพูดว่าความสลับซับซ้อนในการเมืองมันเป็นยังไงแต่วันนี้เกริ่นให้ท่านได้เข้าใจตรงนี้เป็นพื้นฐานเพราะว่าท่านเองนะหลายคนก็เสียกำลังใจโอ้ยมันมีอำนาจขนาดนี้ดูที่ว่ามาตรา44เนี่ยมันทำอะไรก็ได้ไม่มีผิดเลยทุกอย่างมันบันดาลได้หมดพวกเราจะไปสู้ยังไงนี่ไงกำลังบอกไง กำลังบอกว่าวันนี้ เราไม่ต้องไปสู้อะไรกับมันหรอก คำว่าสู้เนี่ยนะ ไม่จำเป็นต้องออกไปชกกับมัน นะและวันนี้ไม่จำเป็นต้องไปตั้งม็อบ ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาถามว่าทำไมยังไม่ถึงเวลา เพราะว่ามันทำไม่ได้ไอ้แบบนั้นน่ะมันทำไม่ได้หรอก นี่นะครับท่านผู้ฟัง เมื่อเรายังทำไม่ได้วันนี้สิ่งที่เราทำได้คืออะไร นี่แหละ เราบอกกันและก็ส่งข้อความหรือภาพ นะหรือจะเป็นวิดีโอเป็นคลิปเป็นอะไรก็แล้วแต่ พยายามเผยแพร่ให้มากที่สุดให้เข้าถึงประชาชนให้มากที่สุด เอาสิ่งที่เขาทำวันนี้แหละ แค่เอาสิ่งที่เขาทำวันนี้ไปบอกประชาชนอธิบายด้วยเหตุด้วยผล ผมเชื่อว่าวันนี้ประชาชนเขาเทมาข้างเราครับ แค่เรื่องฉีกป้ายทักษิณ ไม่ให้จัดงานวันเกิด นะ บุกนะอิมพีเรียลลาดพร้าวบุกวัดที่หมอพงศักดิ์ไปทำบุญ และก็บุกวัดพระศรีมหาธาตุไม่ให้จัดงานทำบุญให้กับคุณไม้หนึ่ง เรื่องต่างๆเหล่านี้นะแล้วก็เอากระเช้าไปมอบให้ไอ้ชวนเหลียงยาง นะฮะ พอมาเป็นรัฐบาลนะชิบหายทั้งประเทศ นักท่องเที่ยวก็ไม่มา ไอ้โรงแรมก็ลดพนักงานลงเลิกจ้าง บางโรงแรมก็ปิด บางบริษัทก็โละแม้กระทั่งการบินไทยก็ต้องโละคนออก ชิบหายวายป่วงจนเดี๋ยวนี้เงินแทบจะไม่มีมาบริหารประเทศ และแถม วันนี้ยังเสนอโครงการใช้เงินนะโดยที่ไม่มีใครเบรกได้ยิ่งกว่าประชานิยม ผลาญเงินวันนี้ยิ่งกว่าสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นไหนๆผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราเอามากระจายกันถึงแม้ว่ามันห้ามออกอากาศนะมันห้ามออกอากาศทางทีวี ท่านอย่าลืมนะครับ วันนี้พ.ศ.อะไรล่ะครับ โลกวันนี้มันปิดไม่ได้ ให้มันปิดให้ตายหา เพียงแต่ว่ากูออกช่อง3ช่อง5ช่อง7แบบของมึงไม่ได้แต่วันนี้ไอ้ช่องอื่นๆเนี่ยที่เราทำกันอยู่เนี่ยนะทางโซเชียลมีเดียทางอะไรต่ออะไรออกได้หมด และวันนี้ไม่มีทางหรอกครับที่มึงจะมาปิดกั้นได้ตลอดไม่มีทาง อย่าลืมยิ่งปิดนะครับ ข่าวคราวมันยิ่งแพร่กระจายได้มาก ความอยากของประชาชนที่อยากรู้เรื่องจริงมันยิ่งมีมากขึ้นคนยิ่งไปหาคนยิ่งพัฒนานะการกระจายได้มากขึ้น นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยขอให้เราใจเย็นเท่านั้นแหละ ใจเย็นและเอาพฤติกรรมที่มันทำความเลวระยำเนี่ยอธิบายประชาชนด้วยเหตุด้วยผล ด้วยเหตุด้วยผล ผมฝากถึงท่านพวกเราและหลายท่านพวกเราที่ต้องไปนะขยาย นะต้องไปขยายให้ประชาชนได้ฟังกันเนี่ยนะครับ หรือว่าไปให้ประชาชนได้รับรู้กันเนี่ย ขอให้ท่านเอาเรื่องเหตุเรื่องผล แม้กระทั่งเรื่องกษัตริย์ไทย วันนี้ความเลวระยำของครอบครัวกษัตริย์ไทยเนี่ยนะครับ เราเอาเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องความจริงไปเผยแพร่ คำว่ากษัตริย์และก็ทำสร้างภาพไปตัวเองเป็นสมมุติเทพเป็นเทพเจ้า แต่พฤติกรรมเนี่ยเลวร้ายยิ่งกว่าคนในสลัม นะ ในเรื่องกามก็สัมสนในเรื่องการใช้เงินบอกให้คนอื่นประหยัดนะให้พอเพียงแต่ปีหนึ่งมันใช้กันเป็นหมื่นๆล้าน ซื้อเครื่องบินส่วนตัวเป็นว่าเล่นยังไม่พอนะครับรู้ไหมการบินไทยเนี่ยต้องออกบัตรทอง ให้กับครอบครัวกษัตริย์ไปใช้อย่างที่ไม่มีลิมิต งบประมาณต่างๆที่เอาไปซ่อนไว้ในกระทรวงและรัฐวิสาหกิจ เพื่อใช้ให้กับครอบครัวกษัตริย์ที่อ้างเป็นงบเทิดทูนสถาบันบ้างอะไรบ้างสารพัด เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ เอาไปเผยแพร่ให้พี่น้องให้ประชาชนได้รู้ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง แค่นี้แหละ นับวันเนี่ยนะครับมันก็นับถอยหลังแล้ว แล้วเรื่องอายุเลมันใช้อำนาจอย่างนี้ท่านไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอะไรมันเกิดขึ้นนะจะเข้าประเด็นตรงนี้และถ้าท่านคาใจอยู่นะ เอาว่านะเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ กับยุทธเลนะรับฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมนะเสียงมันหายไปตอนไหนเสียงหายตอนไหนหลุดไป
ครับ บอกว่า ยุทธเลกับยิ่งลักษณ์ครับ
นะ ก็ นี่ครับ วันนี้ ยุทธเลเนี่ย เขาพยายามที่จะเอาอำนาจไปไว้ที่เขานะ เอาอำนาจไปไว้ที่เขาเพราะอะไรครับท่านผู้ฟัง นี่ผมจะอธิบายแบบชาวบ้านเข้าใจง่ายๆนะ คือเขาทำให้อำนาจทั้งหมดในประเทศเนี่ยไปอยู่ที่เขา ขณะเดียวกันเนี่ยทำลายอำนาจกลุ่มต่างๆหมดเลยครับวันนี้ เมื่อกี้มีคนถามนะมีคนถามว่าเหลืองแดงอะไรต่างๆเนี่ยนะเตรียมฟังให้ดีนะตรงนี้ หนึ่งประยุทธ์เลวันนี้เนี่ย เขาทำให้ตัวเขามีอำนาจนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดใหญ่ที่สุดในประเทศ สองทำลายอำนาจสลายอำนาจขั้วต่างๆทั้งหมด แม้กระทั่งนะประชาธิปัตย์แม้กระทั่งพวกเสื้อเหลืองพันธมิตร นะสำหรับพวกเสื้อแดงและชินวัตรไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยเขาสลาย นะเขาสลายอำนาจ คือต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งครับ เพื่อให้เข้าใจในการเมืองในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีและชัดเจน ท่านต้องเข้าใจว่าวันนี้ ตั้งแต่ยึดเลยึดอำนาจ และเข้าไปนะคุมประเทศวันนี้เนี่ยผมใช้คำว่าไปคุมประเทศวันนี้ เป็นการบริหารอำนาจนะครับ ไม่ใช่บริหารประเทศ ท่านต้องเข้าใจว่าสถานการณ์เนี่ยนะในประเทศไทยวันนี้ มันเป็นการบริหารอำนาจของฝ่าย อำมาตย์นะซึ่ง ยกให้กองทัพโดยเฉพาะไอเลเนี่ย เป็นผู้มีอำนาจและบริหารอำนาจ ไอเลเนี่ยนะครับมันได้อาศัยนะได้อาศัยความต้องการของกษัตริย์ นะครับเป็นบันไดไต่ขึ้นไป เสวยอำนาจสูงสุด เพราะว่าประเทศไทยเรานั้นไม่มีม็อบไหนจะมาล้มรัฐบาลได้ นอกจากทหารเท่านั้น การที่อยู่ๆใช้ทหารมายึดอำนาจนะในวันนี้นั้นมันมีปัญหานะมันขาดความชอบธรรมมาก และมันอาจจะเพี้ยนพล้ำได้ง่าย เขาจึงใช้มวลชนนะออกมาป่วนเมืองคือมวลชนของไอ้เทือกมวลชนของพันธมิตรและพวกหัวเหลืองทั้งหลายหลายกลุ่มที่มารวมกันเนี่ย คือเรียกว่ามวลชนของฝ่ายเจ้าเลยของฝ่ายกษัตริย์เลย แต่ว่าเอามาแค่มาป่วนเพื่อให้ไอ้เลเนี่ยมันยึดอำนาจ เครื่องมือตัวสำคัญเขาก็คือยังเป็นเครื่องมือที่ต้องใช้กองทัพยึดอำนาจและใช้กองทัพเป็นผู้บริหารอำนาจ ถ้ากองทัพถ้านายพลคนนั้น นะตอนนี้ก็เป็นยุทธเล ถ้าไอ้ยุทธเลมันจงรักภักดีกับกษัตริย์จริง แน่นอนครับมันบริหารอำนาจเพื่อกษัตริย์ เพื่อปกป้องสถาบันกษัตริย์นั่นแหละ วันนี้ถามว่าไอ้ยุทธเลนะมันปกป้องสถาบันกษัตริย์จริงหรือไม่ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าไอ้ยุทธเลมันทำเพื่อให้มันได้อำนาจสูงสุดเข้ามาคุมประเทศ และก็สลายอำนาจกลุ่มต่างๆไม่ว่าเป็นกลุ่มแดงจิตนวัฒน์หรือพวกแดง และพวกเหลืองพวกประชาธิปัตย์ ถามว่าอายุธเลทำไมนะทำไมจะต้องไปสลายอำนาจทั้งฝ่ายเหลืองฝ่ายแดง ท่านดูไปแล้ววันนี้มันเอากระเช้า ไปให้กับไอ้ชวน และมันจะไปสลายอำนาจ ของประชาธิปัตย์ได้ยังไง และ ฟังดูแล้วมันเหมือนจะค้านกัน อันนั้นนี่แหละครับ เป็นลูกเล่น หรือว่าเป็นกุศโลบาย วันนี้พวกเสื้อเหลืองเองกระอักเลือดนะ กระอักเลือดครับ ไม่ใช่เสื้อแดงกระอักเลือดอย่างเดียว เสื้อเหลืองก็กระอักเลือดแต่ฝ่ายเสื้อเหลืองเนี่ยนะไม่ใช่กระอักเลือดอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ถูกหลอกชั้นเดียวนะถูกหลอกอีกหลายชั้นนะพวกเสื้อเหลืองวันนี้ จนไอ้ลิ้ม ท่านฟังให้ดีนะและข้อมูลผมไม่ผิดพลาดหรอกครับ เพราะก่อนที่ผมมาพูดเนี่ยผมเช็คแล้วเช็คอีกนะ และก็ยืนยันกับท่านได้เลยว่าไอ้ลิ้มก็ไปหานักการเมือง ไอ้นักการเมืองคนนี้นะ ชื่อย่อว่าออ่างก็ได้ และก็เมื่อก่อนก็อยู่กับเพื่อไทยตอนหลังก็ออกจากเพื่อไทยไป นะก็เป็นนายทุนใหญ่ ให้พยายามรวบรวมพวกนักการเมืองทั้งหมดเตรียมที่จะนะ เตรียมที่จะต้านประยุทธ์ เตรียมกันถึงขั้นไหนครับ นี่ฝ่ายเสื้อเหลืองนะฝ่ายไอริมนะฝ่ายพันธมิตรนะและก็ประชาธิปัตย์ฝ่ายสุเทพด้วย เตรียมที่จะต้านกับไอ้เล นะ ถามว่าการที่เตรียมจะต้านกับไอ้เลถึงขนาดไหน เขาคิดจะทำกันถึงขนาดไหน คำตอบก็คือว่า ถึงขนาดที่ไอ้เลต้องนั่งรถกันกระสุน ฟังให้ดีนะ ไอ้เลถึงต้องนั่งรถกันกระสุน นี่ครับปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ ไอ้เลที่นั่งรถกันกระสุนเนี่ยนะมันไม่ใช่อยู่ๆไม่มีที่มาที่ไป เพราะวันนี้ไอ้ฝ่ายเหลืองกันเอง